หาของการที่ สถานการณ์ชีวิตคู่ที่มีแต่ความคลุมเครือ ถ้าวันนี้เราเจอสถานการณ์นี้อยู่ คลุมเครือ เพราะไม่รู้ว่าวันนี้ต้องทำอะไร คลุมเครือไปหมดเลยค่ะครู บางทีเขาก็ไม่กลับบ้าน บางทีเขาก็ไม่สนใจหนู หนูโทรไปหาเขาไม่รับสาย ถ้าคุณมีปัญหานี้อยู่ บอกได้เลยค่ะ ก็คือที่ผ่านมาเราเป็นคนที่ไม่ได้แก้ไขอะไรเลย เราเป็นคนที่มีสิ่งที่ไปกระตุ้นที่ทำให้ปัญหานั้น บานปลาย ถ้าวันนี้ชีวิตคู่ของเราอ่ะมีสถานการณ์ที่ดูคลุมเครือ ดูแบบว่า เขาไม่ชัดเจนกับเรา แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปกระทุ้งเอาความชัดเจนจากเขามาได้ส่วนใหญ่เนี่ยพอเราเจอว่า สามีดูไม่ชัดเจนกับเราแล้วอะ โทรไปไม่ค่อยรับสาย คุยทีไรทะเลาะกัน พอวางกฎกติกาให้เขา เขาไม่ทำ บางคนเนี่ยถึงขั้นว่า ครูหนูไม่ทำอะไรแล้วหนูหมดแล้วหนูคิดว่าชีวิตเนี้ยไม่น่าจะแก้ไขได้แล้วหนูขอหย่าเขาไปเลย แต่พอขอหย่าเสร็จปุ๊บ เขาตีมึนเขาไม่มี reaction ตอบอะไร เขาไม่สนใจไม่รับคำหย่าไม่ไปหย่ากับเราอะนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าวันนี้ค่ะการที่เราไม่มีการกระทำอะไรใดๆที่ทำให้เขาเป็นฝ่ายวิ่งตามเรา แต่เราเป็นฝ่ายไป กระตุ้นผลักให้ปัญหานี้มันบานปลายมากขึ้น มันจะทำให้เขาวางสถานการณ์คลุมเครือกับเรา ไม่ชัดเจนกับเรานะคะ